สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ ขอเพียงใครสักคนที่เข้าใจ วันนี้เรามาคุยกันครับ เรามาเป็นกำลังใจเรามานั่งคุยกัน วันนี้เราจะคุยกับใครเอ่ย หนึ่งใบ คนที่มีปัญหาเยอะๆ มีเขาเรียกว่าคนที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ รู้สึกว่ามีอุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน อ่า ความทุกข์ยังอยู่กับตัวเราเอง สิบดาบ เหมือนความทุกข์มันกำลังจะจบ แต่ก็ยังไม่จบ มันยังคาราคาซังอยู่ อ่า หรือความรู้สึกที่เรายัง ออกไม่ได้จากความทุกข์ที่เรามีอยู่ ดาบที่ปักหลัง ดาบที่ทิ่มแทง อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันเหมือนมันกดทับเราไว้ ทำให้เราลุกออก เดินจากจุดนี้ไม่ได้ โอเคนะ ปัญหาอุปสรรคที่มันมีเยอะ แต่แต่อยากให้รู้ไว้ว่า เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าปัญหามันเยอะ มันถาโถมมันมาก ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะจบ อ่า สิบดาบไพ่ใบเนี้ย บอกว่า เอาเถอะ มาเลย มาให้มันเสร็จๆ มาให้มันเต็มที่เลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ พายุ ฝนตกหนัก มีพายุแรง ฝนตกหนัก ฟ้าพิโรธ หนักที่สุด เมื่อพลังงาน ของความทุกข์มันรุมเร้ามาก จนเรารู้สึกว่าต้านทานไม่ไหวแล้ว สักพักหนึ่งมันจะอ่อนแรง เมื่อความมืดที่มัน รุมเร้าอยู่ มันจะเริ่มจางหาย แล้วสิ่ง เขาเรียกว่าที่เราเรียกว่าแสงสว่างแห่งชีวิตมันจะ คลืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ไม่มีสิ่งใดที่มันจะอยู่ได้นาน ได้ทน ได้ถาวร เพราะฉะนั้นความทุกข์ก็ด้วยเช่นกัน ความทุกข์ของเรานั้นมันก็ไม่ได้จะอยู่ มั่นคงถาวร มันต้องมีการอ่อนกำลังลงบ้างแหละ อ่า ธรรมชาติเลย เหมือนธรรมชาติเลย แดดร้อนยังต้องมีแดดหุบ มีกลางวันต้องมีกลางคืน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงกลางคืนที่มืดมิดอะ ยังไงซะมันก็ต้องมี แสงสว่างให้เราเห็น ถามว่าเราจะทำยังไงกับตรงนี้ อ่า ทำยังไงกับตรงนี้ในจุดที่เราเป็น ในจุดที่ฉันกำลังทุกข์มาก ทุกข์สาหัส ฉันควรทำอย่างไร อ่า ฉันควรทำอย่างไร เด็กถือเหรียญ ลอง มองหาโอกาสใหม่ๆ คำว่ามองหาโอกาสใหม่ๆที่เนี้ยคืออะไร อ่า อันนี้เราต้องมานั่งคุยกันละ ถ้าคุณ เป็นคนที่มีความทุกข์ค่อนข้างเยอะ จมอยู่กับความทุกข์มีอุปสรรคปัญหามากมายก่ายกอง สิ่งหนึ่งที่แนะนำให้คือ สิ่งที่จะแนะนำให้คุณ คือการให้คุณออกไปสัมผัสกับธรรมชาติ ในเมื่อปัญหามันเยอะใช่ไหม ในเมื่อสิ่งรุมเร้ามันเยอะใช่ไหม เดินออกมาเลย เดินออกมาหาธรรมชาติ สวนสาธารณะ ต้นไม้ ตรงไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่านั่นคือธรรมชาติ ลองเดิน ลองฟัง เสียงของธรรมชาติและเสียงของใจเราเอง คุณอาจจะได้พบแนวทางออก ได้พบสิ่งดีๆ ได้พบเจอกับความสบายใจ ได้พบหนทาง เด็กถือเหรียญเนี่ย มันเป็นลักษณะของการเพ่งพินิจ ดูซิว่า รายละเอียดปลีกย่อยนั้น มันเป็นยังไง มันเริ่มจากการสังเกตก่อนนะ แต่ถ้าเราไม่ออกพาตัวออกมาก่อนนะ เราจะสังเกตอะไรไม่ได้เลยไง เพราะมันมืดมิด เพราะมันหดหู่ เพราะมันเศร้าหมองสมองมัน เขาเรียกว่ามันถูกกดทับไว้อยู่อย่างนั้น ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ลอง ปลีกตัวเองนะ ถ้าเป็นไปได้นะ มาเดินตามสวนสาธารณะสักแป๊บหนึ่งอะ เดินที่มันมีธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้า ถ้าคุณมีสตุ้งสตางค์นิดหนึ่งก็ออกไปเลย เข้าป่าเที่ยวเขา ประมาณนี้เลย แล้วคุณก็จะได้พบเจอกับข้อมูลดีๆ โอกาสดีๆ ได้เจอกับ ไอเดียความคิดดีๆเกิดขึ้น เหมือนเด็กถือเหรียญอะ ออกมาออกมาก่อนแล้วมันก็จะได้พบเจอ มันก็จะได้รับ นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็ยังไม่ได้หมดไปจากคุณนะ ไม่ใช่ว่าออกมา มา เดินหาความคิด เดินหาไอเดียหาทางออก มันก็ยังไม่ได้หมดไปหรอก ยังคงต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ความทุกข์ ความลำบาก ความยาก เข็ญ แสนเข็ญ ทุกกายทุกใจ ความมัวหมองอะไร คุณยังต้องอยู่กับเขา อยู่ต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้แหละ ยังต้องเผชิญหน้าอยู่ ยังต้อง <coughs> ยังต้องกล้ำกลืนฝืนทน แต่ตัวเราเองนั่นแหละ ที่จะเป็นคนแยกแยะ ระหว่าง ขาวกับดำ <coughs> ระหว่างถูกกับผิด เราตัวเราเองอ่ะเป็นผู้ควบคุม เพราะฉะนั้น เป็นธรรมดาที่เราจะต้องหวั่นไหวกับความทุกข์ แต่ถ้าเราเปิดใจเปิดโอกาสไปอยู่ที่ที่ที่เรา <coughs> ทำให้เราผ่อนคลาย คลายความสบายใจไปได้อะ โอกาสพลังงานนั้นมันก็เหมือนลูกแก้วที่อยู่ในมือ เหรียญที่อยู่ในมือ มันจะทำให้เราได้เห็นได้พบ ได้ทำความเข้าใจกับจิตใจของตัวเราตัว แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับตัวเรามากยิ่งขึ้นว่าสถานการณ์แบบนี้เรายังทนอยู่ได้นะ เราก็เก่งเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าสถานการณ์เนี้ย เรารู้จักแยกแยะ อะไรถูกอะไรผิดผิดชอบชั่วดี กุศลอกุศล ถ้าเราสามารถพิจารณาแยกได้ เราก็สามารถควบคุมคอนโทรลปัญหาต่างๆได้เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งครั้ง เราเคยผ่านอะไรมาดีๆแล้วหนึ่งครั้ง เราเคยสร้างอะไรไว้แล้วหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง มีหรือที่เราจะทำไม่ได้ เปลี่ยนสิ่งดีๆ เปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนการรับรู้ เปลี่ยนมาเป็นแผนที่ของชีวิต เป็นหางเสือ เป็นแก้วสารพัดนึก ที่อยู่ในมือ จิตใจความรู้สึก ที่เรารับรู้อยู่ในความทุกข์นั้น นำสิ่งต่างๆที่เรารู้ที่เราประคับประคองเราแยกแยะ มาเป็นเข็มทิศ มาเป็น จี พี เอส ให้กับจิตใจของเราเป็นแผนที่สู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว เราจะทำอีกไม่ได้เลยเหรอ แต่เพียงว่าในการทำในครั้งนี้ เราต้องใช้แผนที่ Mind Map อ่า การที่จะออกจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง ความสำคัญอยู่ที่มุมมอง ว่าเราจะนำความรู้ความสามารถของเรานั้น สิ่งที่เราแยกแยะได้ มาเป็นตัวกำหนด สองไม้เท้าคือมันเคยประสบความสำเร็จมาแล้วอะ แล้วเราสามารถทำใหม่ได้ ถ้าสิ่งเก่ามันไม่ดี เราก็ทำเพิ่ม ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เดี๋ยวมันก็จบลง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่จบ คือการเดินทางของเรายังไม่จบ สี่ดาบ ผมมองว่าสี่ดาบที่มันเกิดขึ้นน่ะ แหมเราจะชวนไปภาวนาอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> ผมจะบอกว่าไงดีอ่ะ สองไม้สี่ดาบเนี่ย คือโอกาสอ่ะมันทำได้อยู่แล้ว คุณสามารถสร้างสิ่งใหม่ได้ คุณไม่ต้องไปจำเป็นต้องไป ความสามารถพิเศษของคนคือสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ไม่ได้ว่าต้องคุณต้องมาเกิดมาเพื่อรับความทุกข์อย่างเดียว ความสุขเกิดขึ้นได้ อยู่ที่ตัวคุณ อ่า สี่ดาบคุณนึกอยากจะนอนก็นอนได้ ใช่ไหม คุณนึกอยากจะลุกขึ้นมาทำงานก็ทำได้ มันทั้งนั้นอ่ะ มันอยู่ที่ใจคุณอ่ะ เป็นตัวกำหนด อุปสรรคปัญหาเราแค่รับรู้ แล้วเราก็วาง สี่ดาบคือการปล่อยวางทางด้านความรู้ ปล่อยวางอ่ะ ปล่อยวางแต่ไม่ได้ปล่อยใจอ่ะ ปล่อยวางที่ความคิด แต่เราไม่ได้ปล่อยวางที่การกระทำ เรามีหน้าที่ทำอะไรอยู่เราก็ทำไป ใช่ไหม แต่เรื่องของการปล่อยวางในที่เนี้ย มันเป็นการปล่อยวางที่ เราคิดถึงอุปสรรคปัญหา เหมือนคุณเนี่ย เวลาจะเติบโตไปอีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะ ก็จะหวนกลับมาคิดถึงปัญหา อืม เพราะฉะนั้นสี่มา สี่ดาบนี่คือเรื่องของการปล่อยวาง ปล่อยวางที่ความคิดไม่ใช่ปล่อยวางที่การกระทำ อ่า มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะ บางทีอ่ะคุณทุกข์เพราะว่าคุณมีความรับผิดชอบมากเกินไป คุณไปจริงจังมากเกินไป มันทุกอย่างมันเป็นการตึงอ่ะ มันมากเกินไป มันตึงเกินไป อืม อาจจะต้องมีทางสายกลางอ่ะ ต้องมีทางสายกลาง เพราะว่าดูแล้วความทุกข์ความเครียดของคุณมาจากการที่คุณจริงจังมากเกินไป อืม คุณต้อง รู้จัก วางแผนหรือว่ามีการสำรองเนี่ย สำรองทำหนึ่งแล้วทำสองแต่จริงๆแล้วอ่ะสองสองไม้เนี่ยที่เกิดขึ้นอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ เคยทำสำเร็จมาแล้วอ่ะแล้วคุณจะมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะอย่างที่บอกมันทำได้อยู่แล้ว คุณเพียงแค่เปิดใจรับฟังแล้วก็มอง มองสิ่งต่างๆให้ดีๆมันมีเรื่องของการปล่อยวางความคิดบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่แล้วเหมือนมาจากความคิดที่คุณสร้างขึ้นมาเอง บวกกับคุณที่เป็นคนจริงจัง แต่ถ้าคุณรู้สึกปล่อยวางพักผ่อนหรือว่า มันเหมือนคุณต้องมาเดินทางเข้ามาดูจิตใจของตัวเองอะเพิ่มความ เมตตาให้กับตัวเองเยอะๆแล้วปัญหาอุปสรรคมันจะค่อยๆจางลงไป มันเหมือน ผมดูแล้วเหมือนคุณตึงเกินไปอะ จริงจังมากไปตึงมากไป เคร่งครัดในกฎระเบียบเคร่งครัดในหน้าที่ มากเกินไปจนลืมหาความสุขอะมันเลยกลายเป็นความทุกข์คือทุกอย่างในชีวิตอะมันตึงเปี้ยมากเลย มันเป็นระเบียบมากเกินไปมัน ควรจะต้องพักบ้าง พักบ้างควรหาเวลาไปพักบ้างไม่งั้นมันตึงมากเลย พอพอมันตึงมากแล้วทุกอย่างมันก็กลายเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา มันจะมีเรื่องของการไม่ได้ดั่งใจเข้ามาเยอะ คนนู้นก็ไม่ได้ดั่งใจคนนี้ไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกับคนนั้นทำไมคนนั้นทำงานไม่ดีเลยทำไมคนนั้นพูดกับเราไม่ดีเลย คือมันเอาทุกอย่างอะจับทุกอย่างอะ จับทั้งความคิดทั้งการกระทำมันมีแต่คือตัวคุณเหมือนกลายเป็นเครื่อง เครื่องตรวจสอบความถูกต้องอะไอ้นู่นผิดไอ้นั่นถูกไอ้นั่นผิดไอ้นั่นถูกไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีมันกลายเป็นแบบนั้นทั้งหมดในชีวิตของคุณกลายเป็น หุ่นยนต์ที่ เห็นแต่ความถูกถูกผิดอ่าแต่ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ละเลยนะแต่ปล่อยวางที่ความคิดว่าเออมันธรรมชาติก็เป็นแบบนั้นแหละ มีถูกมีผิดมีอะไรแต่ทีเนี้ย ในเรื่องของใจเราอะ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางแล้วก็เออมันก็เป็นเป็นไปอย่างนั้นแหละดาบมันก็เป็นมันก็ลอยของมันมันก็แขวนอยู่ผนังอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเราเข้าใจอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มากระทบกับตัวเราเท่าไหร่ ใช่ไหม อืม สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องต้องเพิ่มนะผมคิดว่าต้องเพิ่มก็คือการ การที่เราจะ ยอมรับกับปัญหาเราค่อยๆดึงดาบตัวเราขึ้นมาแล้วก็สู้กับปัญหา ผมมองว่าเนี่ยเด็กเด็กถือดาบมองว่าตอนนี้คุณรู้แล้วแหละว่าวิธีการจัดการกับปัญหามันคืออะไร เออคุณอ่ะพักผ่อนก่อน พักผ่อนเต็มที่ นะ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วคุณค่อยๆหยิบดาบทีละเล่มขึ้นมา แล้วดูซิว่าปัญหามันแต่ละอันมันคืออะไร เผชิญหน้ามันคือการเผชิญหน้ากับความจริงอะ ถ้าเรายอมรับความจริงของแต่ละอย่างแต่ละสิ่งได้ก็จบ เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับเราที่เกิดขึ้นกับคุณเองนั้นน่ะ คือเราไม่เข้าใจว่าความจริงมันคืออะไร เออ ความจริงๆนะความจริงของความจริงมันเป็นยังไงแต่ ในความจริงที่เรามีอยู่อะ มันมีเรื่องของความถูกต้องมีเรื่องของความถูกใจมีเรื่องของ ความจริงจริงมากจริงน้อย อย่างนี้เป็นต้น อ่า แต่ถ้าความจริงนั้นอยู่บนพื้นฐานของการที่ทำแล้วถูกใจ มันก็ต้องมาวัดกันอีกว่า ใจคุณนะ ผมไม่รู้ไงว่าใจคุณนะคุณภาพจิตใจของคุณนะ เป็นแบบไหนไง อืม แต่เมื่อไหร่ที่คุณยอมแค่แค่ยอมรับความจริงแล้วกล้าเผชิญหน้าผมว่า คุณเก่งมากแล้วอะ เก่งมากเลยอะที่ที่เพราะว่าน้อยคน ที่จะกล้าที่จะสู้ความจริงและกล้าเผชิญหน้า อืม สายลมที่มาปะทะหน้าเนี่ย คุณยังกล้าที่จะต้านทานได้เลยเพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้ ไม่ได้ยากเกินกำลังอะสองมือ สองมือบวกกับใจที่มีความกล้าหาญอะ คุณก็เอาปัญหาพวกนี้จัดการได้อยู่ จัดการได้จัดการได้เพราะว่า คุณมีความสามารถนี่คุณรู้จักวิธีการใช้ดาบรู้จักวิธีการแก้ปัญหาแต่เพียงแต่ว่าปัญหาคุณปล่อยให้มันถาถมคุณยอมรับคุณเก็บ ห้าไม้เท้า มันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของคนนะมันมีเรื่องของ อย่างที่บอกว่า มันมีเรื่องของความถูกต้องไม่ถูกต้องอะแล้วคุณเข้าไปจัดการกับความถูกต้องกับไม่ถูกต้องนั้นอะมันก็เลย ทำให้คุณ มีความทุกข์กับเรื่องนี้ ห้าไม้บางทีมันเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอะเพราะว่า เราเองเอาจุดตัวเราเองเป็นสำคัญหรือเปล่า อืม แต่ถ้ายังไงซะผมมองว่าคุณควรหลีกเลี่ยงนะถ้าคน ทำให้คุณรู้สึกหม่นหมองรู้สึกเศร้า ควรจะมีการปลีกวิเวก อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มาลงไพ่ใบเนี้ยปลีกวิเวกการอยู่คนเดียวการภาวนาการทำสมาธิ การออกจากคนให้มากที่สุด ถ้าปัญหามาจากคนอุปสรรคมาจากคน ตัวคุณเองอาจจะต้อง ปลีกวิเวกออกมาก่อน เพื่อมาจัดการกับตัวคุณเองก่อน เมื่อตัวคุณเองสามารถตั้งตรงอยู่ได้กล้าที่จะเผชิญหน้า แล้วค่อยเข้าไปจัดลำดับความสำคัญ ค่อยไปจัดลำดับเรื่องคน คุณต้องเอาตัวคุณให้แข็งแกร่งก่อน ไปฝึกวิทยายุทธของคุณให้แข็งแกร่งก่อน เรื่องของสมาธิจิตใจคุณต้องเข้มแข็งให้ได้ก่อน อ่า เพราะจิตใจคุณเข้มแข็งได้แล้วว่าคุณจะมีสติปัญญาในการจัดการกับปัญหาในการแก้ปัญหา แล้วก็ควบคุมกับปัญหา ไม่ว่าคนมากคนน้อยยังไงคุณก็สามารถจัดการได้ หยิบดาบขึ้นมาแล้วฟาดฟัน อืม นี่ไง ห้าถ้วยเดินออกจากคนหมู่มาก ถ้าคุณคิดว่าคนเป็นอุปสรรคปัญหาขอให้เดินออกมาก่อน ขอให้เดินแยกออกมา เพราะอย่างเมื่อกี้ที่บอกอะถ้าคนปัญหามาจากคนเราก็ต้อง แยกตัวเราออกมาจากปัญหา อืม ผมมองว่าการที่เราผมมานั่งคุยกับคุณในครั้งเนี้ย คุณมีแนวทางออกอยู่แล้ว มีแนวทางออกอยู่แล้วเนี่ย สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ สามารถทำต่อได้ คุณมีทางออกของคุณอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าคุณยังยึดติดอยู่กับหน้าที่ ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง ยึดติดกับ เนี่ยขาวกับดำ ถูกต้องกับผิดอะไรเงี้ย เป็นไปยึดติดกับหน้าที่ โอเคแหละ หน้าที่มันมีคนอื่นทำแทนได้ มันมีคนทำแทนได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าที่ที่เราทำ สิ่งที่เรายึดติดเนี่ยนะ บนโลกใบนี้ถ้าเราไม่ทำก็คนอื่นก็มาทำได้ อืม แต่ถ้าถ้าเราปล่อยวางหน้าที่ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าหน้าที่ไม่ใช่สำคัญนะ หน้าที่เป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้าเรายึด ยึด มันมากจนเกินไปอ่ะ มันตึงจนเกินไป มันต้องมีการผ่อน มีการพัก อืม ถ้าเราจริงจังมากเกินไป มันเครียด อืม เรารู้จัก เราต้องรู้จักการประคับประคองไงว่า หน้าที่นี้เราจะไปทางไหน เราควรจะต้องจริงจังมากน้อยแค่ไหน คือเราต้องรู้ตรงนั้นก่อน แต่ถ้าเราจริงจังจนมากเกินไปเนี่ย มันตึงมาก มันเครียดมาก มัน เราจะมองเห็นทุกอย่างเป็นอุปสรรคปัญหาเลย เพราะว่า success ความสำเร็จ เรามองเอา สำเร็จเป็นเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจอะไรใครเลย ถ้าเราเอาเป้าหมายความสำเร็จเป็นสำคัญ แต่เมื่อไหร่ที่เรา ผ่อนคลาย ทำหน้าที่ตามหน้าที่ ทำหน้าที่ตามหน้าที่นะ อันนี้ยากนะ ทำหน้าที่ตามหน้าที่ เราจะรู้เลยว่าในระหว่างที่เราปฏิบัติหน้าที่ความสุขนั้นคืออะไร เราจะไม่ได้ไปโฟกัสที่เป้าหมายถูกต้องแล้ว แต่เราจะใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น อ่า เราจะรู้ว่าอันไหนเร็ว อันไหนช้า อันไหนดีงาม อันไหนไม่ดีงาม อย่างนี้เป็นต้น เราจะมีโอกาสได้เห็น ได้ใกล้ชิด ได้สัมผัส อาจจะยากไปนิดหนึ่งนะ อาจจะยากไปนิดหนึ่ง อาจจะเป็นเหมือนนามธรรมพูดลอยๆออกมา แต่ลองค่อยๆ ค่อยๆจับประเด็น เหมือนเราดึงดาบมาทีละเล่มอ่ะ ลองมาดูซิดาบเล่มนี้เป็นยังไง ดาบเล่มนั้นเป็นยังไง ค่อยๆดึงดาบ เราดึงจากตัวเราเองนั่นแหละ อ่า ดึงไม่ไหวเหนื่อยก็พัก อืม ไม่มีใครที่จะทำให้คน ทุกคน เข้าใจเราได้หมด ไม่มีใครที่จะทำให้คนทุกคนเข้าใจเราได้หมด เพียงแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเอง รู้ว่ายุทธวิธี ยุทธวิธีนี้คืออะไร การใช้งาน การทำ มันเป็นยังไง เมื่อเรารู้ดาบแต่ละเล่มแล้วอะ เราค่อยไปบอก <coughs> ค่อยไปจัดการกับปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก อืม แต่ส่วนใหญ่ไพ่เนี้ย ห้าไม้เนี่ย ผมเจอนะ ในการเยียวยาจิตใจของแต่ละคนอะ ห้าไม้คือ การออก เนี่ย เดินออกจากคนหมู่มาก เดินหาหนทางแสวงหาหนทางของตัวเอง เพราะว่าบางทีปัญหามันมาจากคนไง มันไม่ได้มาหามาจากเรา แต่ถ้าเรายึดติดกับคน คนนั้นว่าอย่างนั้น คนนี้ว่าอย่างนี้ คนนี้ว่าอย่างนั้น โอ้โห ปัญหาเยอะมาก ปวดหัวตาย เพราะฉะนั้นเราต้องมา พักก่อน แล้วก็สร้างสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเราก่อน อืม โอกาส เราสามารถทำเองได้ เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย <coughs> ไพ่ตัวเนี้ยเด่นที่สุด เด็กถือเหรียญ <coughs> ถ้าคุณจะออกจากทั้งหมดเนี่ย ปัญหาของคน ปัญหาที่มารุมล้อม ปัญหาจากคน แนวทางของตัวเอง มันจะเกิดขึ้นได้ ไพ่ใบนี้เด่นที่สุด คุณต้องพาตัวเองออกมารับกับสิ่งดีๆ อย่าพาตัวเองไปในที่วุ่นวาย เพราะที่ที่มันวุ่นวายนั้นนะมันจะกดความรู้สึกของเราให้มันต่ำลง แต่ถ้าเรามาในที่ที่เรา สบายๆสดชื่นอยู่กับธรรมชาติเราจะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วธรรมชาติจะส่งพลัง ส่งสิ่งสิ่งดีๆมาให้เราเราก็จะค่อยๆจัดลำดับความคิด ค่อยๆจัดเรียงค่อยๆสร้าง ค่อยๆสร้างตามลำดับหน้าที่ว่า แท้จริงแล้ว เราทุกข์เรื่องอะไรเราเครียดเรื่องอะไรเราค่อยๆชำระล้างทีละจุดทีละส่วน ค่อยๆเอาปัญหาอุปสรรคนั้นนะมาจัดเรียงมาจัดวางตามตำแหน่งที่มันที่ถูกที่ควร เห็นไหม หน้าที่ที่คุณรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำ คุณจะใช้ใจทำมากยิ่งขึ้น ใช้สติปัญญาทำมากยิ่งขึ้น คือเมื่อก่อนมันเหมือนมันใช้อารมณ์ ใช้อารมณ์มากไป ผมมองว่าใช้อารมณ์มากไปนะ อ่า ขอดูสรุปหนึ่งใบ <coughs> นี่ไง สรุปว่า เป็นราชาเหรียญ จากเด็กถือเหรียญนะมันสามารถพัฒนามาถึงราชาเหรียญได้ หน้าที่และความรู้สึก หน้าที่และความรู้สึกดีๆคุณต้องมีคำว่าดีๆเข้ามาก่อน แล้วถึงจะมองเห็น ภาพรวมมองเห็นความจริง มองเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ราชาเหรียญข้างในเป็นชุดเกราะนะเขาใส่ชุดเกราะอยู่แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเนี่ยแสดงว่าจิตใจภายในต้องเข้มแข็งก่อน ต้องปกป้องตัวเองได้ก่อน อ่าเสร็จแล้วก็มาดูในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ สิ่งดีๆที่จะตามมาเพราะฉะนั้นมันเป็นเป็นเรื่องของการจัดลำดับจัดลำดับระเบียบความสำคัญหน้าที่และความรู้สึก บางครั้งผมมองว่า คุณเอาความรู้สึกเข้าไปจับในทุกๆอย่างในทุกๆสิ่ง มันทำให้รู้สึกพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบแล้วมันทำให้เกิดความเครียด แต่เมื่อไหร่ที่คุณแยกหน้าที่การทำงานความรู้สึกชอบไม่ชอบ ถ้าคุณแบ่งแยกอย่างนี้อย่างชัดเจนได้อะเหมือนสี่ดาบอะดาบแต่ละเล่มคุณก็มาจัดเรียงจัดวางคุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับขอสรุปเลยวันนี้ผมคุยอยู่กับคนที่มีความทุกข์แสนสาหัส ความทุกข์ของคุณ จบลงได้ถ้าคุณรู้จักจัดระเบียบความทุกข์ ดูอะไรทุกข์ไหนสำคัญทุกข์ไหนไม่สำคัญ ความทุกข์จริงๆแล้วมันมาทิ่มแทงคุณหรือคุณอยู่เฉยๆมันทิ่มแทง เรามาจัดลำดับความทุกข์เอามาจัดเรียงความทุกข์ ความทุกข์ มันก็เป็นความทุกข์อยู่ตรงนั้น ถ้าเราไม่เอาความทุกข์มาเสียบแทงเรา เราก็จะไม่เจ็บปวด ความทุกข์ที่เราเจ็บปวด เราเจ็บปวดเพราะใจเราไปทำให้มันเจ็บปวด ทุกข์ก็ลอยของมันอยู่อย่างนั้น ทุกข์ก็มีของมันอยู่อย่างนั้น เราค่อยๆเก็บขวาดความทุกข์ออกจากใจ ค่อยๆจัดลำดับความสำคัญของความทุกข์ ทุกข์มาก ทุกข์น้อย ทุกข์น้อย ทุกข์เรื่องอะไร แล้วค่อยมาพินิจพิเคราะห์ ค่อยๆมาจัดการทีละทุกข์ทีละทุกข์ ทุกข์อันไหน จริงๆแล้วอะ ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ ถ้าใจของเราไม่ไปเอาทุกข์มาแขวนไว้ในใจ นะ ผมมองว่าคุณอะ สองใบเนี้ย คุณรู้แนวทางรู้หนทางแล้วแหละ แต่ยังปล่อยวางไม่ได้เรื่องความทุกข์ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า วาง วางได้ทุกอย่าง สามารถไปจับต้องความทุกข์และจัดระเบียบความทุกข์ได้ทุกอย่างจบ ทุกอย่างเกมเลยครับ นะ เพราะฉะนั้นเป็นผมเป็นกำลังใจให้นะว่า คนที่นั่งฟังอยู่เนี่ย ถ้าคุณมีความทุกข์แสนสาหัส move on ไม่ได้ แล้วมาฟังคลิปนี้อาจจะมีไอเดียในการ หาหนทางที่จะออกจากความทุกข์นะครับ โอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นั่งอยู่ใกล้ๆนี้ โอเค หวังว่าวันนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น นะครับ ความสุขความทุกข์ อยู่ที่เราทำเองนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากได้รู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ